รีวิวร้าน Smoke Joint by เชฟแพมมาพร้อมกับรางวัลเชฟหญิงยอดเยี่ยมของโลกปี 2025 ก็ต้องมาลองกันหน่อยกับร้านอาหารกับเชฟคนดังระดับโลก วันนี้พามากินกันที่สาขาสยามพารากอน ที่ร้านเขาจะดังในเรื่องสายเนื้อมาในแบบรมควันที่สามารถเลือกระดับความสุกได้ และมีหลากหลายเมนูให้เลือก ส่วนใครที่ไม่ใช่สายเนื้อก็จะมีทั้งไก่และหมู เมนูรมควันอร่อยๆมีมาให้เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าด้วย อย่างเมนูนี้ข้าวผัดคอหมูรมควัน เนื้อนุ่มๆหอมรมควันเฟรนช์ฟรายทอดคลุกเคล้ากับเนื้อรมควันและเห็ดทรัฟเฟิลเบอร์เกอร์หมูรมควัน อันนี้ชิ้นใหญ่มาก และที่พลาดไม่ได้เมนู recommend เลย เซตเนื้อ ribeye ย่างน้ำมันเนื้อรมควัน และปาร์ตี้เซตหมูและไก่รมควัน ซึ่งก็จะมีทั้งไก่อบรมควัน เนื้อหมูฉีกฝอยรมควัน คอหมูอบ และซี่โครงหมูรมควัน เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังย่างเนย และเครื่องเคียงต่างๆ ที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย และบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู เพราะเขาคัดสรรวัตถุดิบสุดพรีเมียม และขั้นตอนในการรมควันแต่ละวัตถุดิบใช้เวลาไม่น้อยกว่า 8 ชั่วโมงทำให้ทั้งกลิ่นและรสชาติของอาหาร ดีเกินกว่าที่เราคาดไว้มาก สมคำล่ำลือจริง ๆ ที่สำคัญราคาไม่แพงอย่างที่คิด วันนี้เราไปทานกับเพื่อนทั้งหมด 5 คน เช็คบิลออกมายังไม่ถึง 2,000 เลย ถือได้ว่าพึงพอใจกับรสชาติและราคามากๆ ต้องมาลองนะกับร้าน Smoke Joint ทั้ง 2 สาขา ชั้น G สยามพารากอน และชั้น B M Quartier ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ด Golden Time ลดสูงสุด 50%ไปเลย